มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮือฮาลูกหมู8ขา ชาวบ้านมุงดูไม่ขาดสาย เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 63 บ้านเลขที่ 50 หมู่ที่ 4 บ้านตะเคอตำบลเทพาลัย อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา มีลูกหมูประหลาดคลอดออกมามี 8 ขานะคะ ชาวบ้านจำนวนมากต่างพากันมาดูลูกหมูประหลาด ชื่อว่าเจ้าโป๊ยก่าย เป็นลูกหมูเพศผู้มีขา 8 ขา มีหู 4 หู มี 1 หัวค่ะ น้ำหนัก 9 ขีดนะคะ โดยเสียชีวิตหลังคลอดออกมาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น สร้างความตื่นตาให้กับชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยค่ะ นางเย็นบอกว่าตนเองมีอาชีพเลี้ยงหมูมานานหลายปีนะคะ โดยในช่วงเวลา 3 ทุ่มของเมื่อคืนวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา แม่หมูที่เลี้ยงเอาไว้คลอดลูกออกมาจำนวน 14 ตัว โดยตัวที่ 6 ตั้งชื่อว่าเจ้าโป๊ยก่าย มีลักษณะประหลาดกว่าลูกหมูตัวอื่นๆนะคะ ตนเองจึงจับเจ้าโป๊ยก่ายแยกออกมาจากลูกหมูตัวอื่นๆ โดยตั้งชื่อว่าเจ้าโป๊ยก่ายเพราะว่ามีลักษณะประหลาดกว่าลูกหมูตัวอื่นๆค่ะ นางเย็นกล่าวต่อว่าเจ้าโป๊ยก่ายมีชีวิตอยู่ได้เพียง1ชั่วโมงเท่านั้นก็ตาย ตนเองจึงนำลูกหมูมาเก็บรักษาเอาไว้ที่บ้าน โดยจะให้ทางเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์มาช่วยฉีดยา รักษาสภาพร่างกายของลูกหมูเอาไว้ค่ะ ทั้งนี้ทางลูกหมูประหลาดชื่อว่าเจ้าโป๊ยก่ายเกิดมาได้เพียง1ชั่วโมงก็ตายจากไป ซึ่งทางเจ้าของลูกหมูประหลาดตัวนี้นะคะ จะเก็บลูกหมูเอาไว้ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ